เคยไหมครับ ยิ่งพูดมาก ยิ่งเหนื่อย ยิ่งอธิบาย ยิ่งไม่ถูกเข้าใจ ยิ่งแคร์ ยิ่งเจ็บ ในโลกที่ทุกคนพยายามเสียงดัง บางคนกลับเลือกอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่า ใจตัวเองสำคัญกว่าสายตาใคร ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง เสียงเปรียบเทียบ เสียงคาดหวัง และเสียงตัดสินจากผู้คนรอบตัว หลายคนเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้วิ่งไปไหน หลายคนล้า ทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆ เราเหนื่อย เพราะต้องอธิบายตัวเอง เราอ่อนล้า เพราะต้องพิสูจน์คุณค่า แล้วเราเจ็บปวด เพราะเผลอเราหัวใจไปผูกไว้กับคำพูดของคนอื่นมากเกินไป แต่วันหนึ่ง คนจำนวนมากเริ่มค้นพบความจริงบางอย่างว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องเสียงดังเสมอไป ความสุขไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้ และคุณค่าในตัวเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมายืนยัน การอยู่อย่างเงียบๆไม่ใช่การหนีโลก ไม่ใช่การยอมแพ้ และไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยาของคนที่ฉลาดพอจะเลือกดูแลใจตัวเอง ก่อนที่ใจจะพังเพราะคนอื่น จงรู้จักการอยู่อย่างเงียบๆ ดูแลใจตัวเอง เพื่อใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็พอแล้ว ไม่ต้องแคร์ใคร และวันนี้เราจะเริ่มกันที่ข้อแรก คลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณหนีโลก ไม่ได้สอนให้คุณไม่สนใจใคร แต่จะพาคุณไปเรียนรู้ เก้า ข้อดีของการอยู่อย่างเงียบๆ ดูแลใจตัวเอง เพื่อใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็พอแล้ว ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข็งขัน ไม่ต้องแคร์ใคร จนลืมแคร์หัวใจตัวเอง ถ้าคุณกำลังเหนื่อย กำลังล้า หรือกำลังรู้สึกว่าชีวิตต้องการความสงบ คลิปนี้อาจเป็นที่พักใจให้คุณได้ ข้อที่ หนึ่ง การอยู่อย่างเงียบๆ ช่วยให้คุณได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น หนึ่งในปัญหาทางจิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวคือ เราใช้ชีวิตตามเสียงของคนอื่นมากเกินไป จนลืมไปว่าเสียงของหัวใจตัวเองเป็นอย่างไร เราตัดสินใจจากคำแนะนำ เราประเมินคุณค่าตัวเองจากคำวิจารณ์ เราวัดความสำเร็จจากสายตาของสังคม จนวันหนึ่งเราไม่รู้แล้วว่า สิ่งที่เราทำอยู่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือแค่กลัวไม่เหมือนคนอื่น การอยู่อย่างเงียบๆ คือการลดเสียงรบกวนทางใจ เสียงรบกวนเหล่านี้ไม่ใช่แค่เสียงคนพูด แต่คือ ความคาดหวัง การเปรียบเทียบ การอยากได้รับการยอมรับ ความกลัวว่าจะไม่ดีพอ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อสมองของเราถูกกระตุ้นจากภายนอกตลอดเวลา สมองจะอยู่ในโหมดเอาตัวรอด ไม่ใช่โหมดรับรู้ตัวตน แต่เมื่อคุณเริ่มอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องรีบตอบทุกข้อความ ไม่ต้องรีบแสดงความเห็น สมองจะค่อยๆ กลับสู่สภาวะสมดุล และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้ว ฉันรู้สึกยังไง ฉันต้องการอะไร อะไรทำให้ฉันสบายใจ อะไรที่ฉันฝืนทำเพราะกลัวคนอื่นไม่พอใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง คนที่ไม่เคยอยู่นิ่ง จะไม่มีวันเข้าใจหัวใจตัวเอง และคนที่ไม่เข้าใจหัวใจตัวเอง จะไม่มีวันมีความสุขอย่างมั่นคง การอยู่อย่างเงียบๆจึงไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการกลับบ้าน กลับมาหาความรู้สึกแท้จริงของตัวเอง เมื่อคุณเริ่มได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่า บางอย่างที่เคยทนไม่จำเป็นต้องทน บางคนที่เคยแคร์ไม่จำเป็นต้องแคร์ บางเส้นทางที่เคยเดินไม่ใช่ทางของคุณจริง ๆ และนี่คือพลังที่คนภายนอกเอาไปจากคุณไม่ได้ คนที่อยู่อย่างเงียบๆ ไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรจะพูด แต่คือคนที่เลือกพูดกับใจตัวเองก่อนเสมอ เมื่อคุณฟังใจตัวเองเป็น คุณจะไม่หลงทางง่าย ไม่หวั่นไหวกับคำพูดคน และไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู เพราะลึกๆแล้วคุณรู้ว่า แค่ใจคุณสงบ แค่คุณมีความสุข ก็พอแล้ว ข้อที่ สอง การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณเลิกตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของคนอื่น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีความสุข ไม่ใช่เพราะชีวิตแย่ แต่เพราะเผลอเอาใจตัวเองไปผูกกับอารมณ์ของคนอื่นมากเกินไป วันนี้เขาอารมณ์ดีเราก็สบายใจ พรุ่งนี้เขาไม่พอใจเราก็เครียด เขาชื่นชมเราดีใจ เขาเฉยเมยเราก็รู้สึกไร้ค่าโดยไม่รู้ตัว เราปล่อยให้อารมณ์ของคนอื่น กลายเป็นรีโมทควบคุมความรู้สึกของเรา ในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า emotional dependency หรือการพึ่งพาอารมณ์จากภายนอก ซึ่งเป็นกับดักที่ทำให้คนอ่อนล้าทางใจโดยไม่จำเป็น การอยู่อย่างเงียบๆ คือการค่อยๆดึงรีโมทนั้นกลับมาอยู่ในมือเราเอง ไม่ต้องตอบโต้ทุกคำพูด ไม่ต้องแก้ต่างทุกความเข้าใจผิด ไม่ต้องอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่ตั้งใจฟัง เมื่อคุณหยุดมีปฏิกิริยากับทุกอย่าง คุณจะเริ่มมีอิสระทางอารมณ์ คนจำนวนมากคิดว่า การนิ่งคือการยอม การเงียบคือการแพ้ แต่ในความเป็นจริง การเงียบคือการไม่ให้พลังกับสิ่งที่ไม่ควรค่า ลองสังเกตดูให้ดี คนที่ชอบยั่วยุ คนที่ชอบนินทา คนที่ชอบกดคุณ เขามักได้พลังจากปฏิกิริยาของคุณ ยิ่งคุณโต้ ยิ่งคุณอธิบาย ยิ่งคุณพยายามเอาชนะ เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเหนือใจคุณ แต่เมื่อคุณอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ตอบสนองทางอารมณ์ ไม่ให้พื้นที่ในใจ เกมนั้นจะจบลงทันที เพราะเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไป ในเชิงจิตวิทยา คนที่นิ่งได้คือคนที่แยกตัวเองออกจากอารมณ์คนอื่นเป็น เขาจะไม่รับทุกอย่างเข้ามาเป็นเรื่องของตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า อารมณ์ของเขาเป็นเรื่องของเขา ทัศนคติของเขาสะท้อนตัวเขาไม่ใช่คุณ คำพูดของเขาไม่ได้กำหนดคุณค่าในตัวคุณ เมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ ใจคุณจะเบาขึ้นอย่างน่าแปลก คุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการพิสูจน์ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร แค่ไม่แพ้ใจตัวเองก็พอแล้ว การอยู่อย่างเงียบๆยังช่วยให้คุณมีพื้นที่สังเกตอารมณ์ตัวเอง เมื่อมีใครพูดอะไรแรงๆ แทนที่จะตอบกลับทันที คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า เรากำลังโกรธเพราะเขาหรือเพราะแผลในใจเราเอง นี่คือการเติบโตทางจิตใจอย่างแท้จริง คนที่เติบโตจะไม่ใช้พลังไปกับเรื่องเล็กๆ ไม่เอาใจไปแลกกับคำพูดชั่ววูบ และไม่เอาความสงบของตัวเองไปเสี่ยงกับอารมณ์ของคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเอง การอยู่อย่างเงียบๆจึงไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการเลือกว่าใครควรได้เข้ามาอยู่ในใจเรา เมื่อคุณเลิกตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของคนอื่น คุณจะค้นพบความสุขรูปแบบใหม่ ความสุขที่ไม่ต้องมีใครอนุญาต ไม่ต้องรอคำชม ไม่ต้องกลัวคำติ เป็นความสุขที่เกิดจากภายใน และมั่นคงกว่าความสุขใด ๆ สุดท้ายแล้ว คนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสงบ ไม่ใช่คนที่โลกใจดีกับเขา แต่คือคนที่ไม่ยอมให้โลกมาคุมหัวใจเขา และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะเข้าใจประโยคนี้อย่างลึกซึ้งว่า แค่มีความสุขก็พอแล้ว ไม่ต้องแคร์ใคร ข้อที่ สาม การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณมีพลังใจมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งใคร คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า พลังใจต้องได้มาจากคำชม กำลังใจ การยอมรับ หรือการมีใครสักคนคอยอยู่ข้างๆ แต่ในความจริงทางจิตวิทยา พลังใจที่มั่นคงที่สุด ไม่ใช่พลังที่มีคนเติมให้ แต่คือพลังที่สร้างขึ้นเองจากภายใน การอยู่อย่างเงียบๆ คือช่วงเวลาที่คุณหยุดขอพลังจากโลกภายนอก แล้วหันกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง เมื่อคุณไม่พูด ไม่อธิบาย ไม่เรียกร้องความเข้าใจ คุณจะเริ่มสังเกตว่า จริง ๆ แล้ว คุณยังยืนอยู่ได้แม้ไม่มีใครรับรู้ นี่คือจุดเริ่มต้นของความแข็งแรงทางใจ ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ที่พึ่งพาการยืนยันจากภายนอกมากเกินไป จะมีระดับ self worth ที่ผันผวน วันนี้มีคนเห็นค่า ใจดี พรุ่งนี้ไม่มีใครสนใจ ใจพัง แต่คนที่อยู่อย่างเงียบๆ จะค่อยๆ สร้าง self validation หรือการยืนยันคุณค่าตัวเองจากข้างใน คุณเริ่มให้กำลังใจตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครพูด คุณเริ่มปลอบใจตัวเองเป็น โดยไม่ต้องมีใครเข้าใจ คุณจะค้นพบว่า เราไม่จำเป็นต้องมีใครเสมอไป เพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า การอยู่อย่างเงียบๆ ยังทำให้คุณได้อยู่กับความจริงของชีวิต ไม่มีคำปลอบหวานๆไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีใครคอยดึงคุณขึ้น มีแค่คุณกับหัวใจของคุณ และเมื่อคุณผ่านช่วงเวลานั้นได้ พลังใจที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่พลังแบบชั่วคราว แต่เป็นพลังที่ฝังรากลึกในตัวตน คนที่แข็งแรงจากข้างในจะไม่พังง่าย ไม่หวั่นไหวกับคำพูด ไม่หมดแรงเพราะการเปรียบเทียบ เพราะเขารู้แล้วว่า พลังใจของเขาไม่ได้ฝากไว้กับใคร ในช่วงที่คุณอยู่อย่างเงียบๆ คุณจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ เพราะอยากทำ ไม่ใช่เพราะอยากให้ใครเห็น นี่คือความเปลี่ยนแปลงสำคัญ คุณจะไม่รีบอวด ไม่รีบเล่า ไม่รีบพิสูจน์ แต่คุณจะค่อยๆ เติบโตแบบเงียบๆ ลึกๆ และมั่นคง ในทางจิตวิทยา คนที่เติบโตแบบเงียบ มักไปได้ไกลกว่าคนที่ต้องการเสียงปรบมือ เพราะเขาไม่หมดพลังไปกับการแสดง แต่เอาพลังทั้งหมดไปใช้กับการพัฒนาตัวเองจริง ๆ และที่สำคัญเมื่อคุณมีพลังใจจากข้างใน คุณจะไม่เกาะใคร ไม่คาดหวังใคร และไม่กลัวการอยู่ลำพัง การอยู่คนเดียวจะไม่ใช่ความเหงา แต่กลายเป็นพื้นที่ชาร์จใจ คุณจะเลือกความสัมพันธ์ไม่ใช่เพราะกลัวโดดเดี่ยว แต่เพราะอยากแบ่งปัน นี่คือจุดที่ความสุขเริ่มสะอาด ไม่ปนกับความกลัว ไม่ปนกับการขอความรัก สุดท้ายแล้ว คนที่มีพลังใจจริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ลุกขึ้นมาได้เอง แม้ไม่มีใครเห็น และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ เพียงอย่างเดียวคือ การอยู่อย่างเงียบๆ แล้วดูแลใจตัวเองให้เป็น เมื่อคุณทำได้ คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า แค่มีความสุขก็พอแล้ว ไม่ต้องแคร์ใคร เพราะใจเราดูแลตัวเองได้แล้ว ข้อที่ สี่ การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณเลือกคน เลือกชีวิต และเลือกความสุขได้ดีขึ้น หนึ่งในเหตุผลที่คนจำนวนมากเจอแต่ความสัมพันธ์ที่บั่นทอน ชีวิตที่เหนื่อยเกินจำเป็น และความสุขที่ไม่ยั่งยืน ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะไม่เคยหยุดพอที่จะเลือก เราเลือกคนจากความเหงา เราเลือกงานจากความกลัว เราเลือกเส้นทางจากสายตาคนอื่น จนลืมถามตัวเองว่า สิ่งนี้เหมาะกับใจเราจริงหรือเปล่า การอยู่อย่างเงียบๆ คือการหยุดวงจรของการเลือกผิดซ้ำๆ เมื่อคุณไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ถูกเสียงรอบข้างกดดัน คุณจะเริ่มเห็นทุกอย่างชัดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ในเชิงจิตวิทยา คนที่ใจวุ่นวายจะตัดสินใจจากอารมณ์ ไม่ใช่จากความเข้าใจ แต่เมื่อใจคุณสงบ คุณจะเริ่มใช้สตินำทางชีวิต คุณจะเริ่มรู้ว่าใครควรอยู่ต่อ ใครควรปล่อย อะไรควรทำ อะไรควรหยุด การอยู่อย่างเงียบๆ ช่วยให้คุณเห็นพฤติกรรมจริงของคน ไม่ใช่แค่คำพูด เมื่อคุณไม่แสดงออกมาก คนรอบตัวจะเผยตัวตนออกมาเอง ใครจริงใจจะยังอยู่ ใครแค่ผ่านมาจะค่อยๆหายไป และนี่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคัดกรอง ในทางจิตวิทยา คนที่อยู่อย่างเงียบจะมีพลังสังเกตสูงขึ้น เขาจะไม่หลงไปกับคำสัญญา แต่ดูที่การกระทำ คุณจะไม่พยายามรักษาทุกความสัมพันธ์ เพียงเพราะกลัวเสียใครไป แต่จะเริ่มถามตัวเองว่า ความสัมพันธ์นี้ทำให้ใจเราสบายหรือเปล่า ถ้าไม่คุณจะกล้าพอที่จะถอยโดยไม่รู้สึกผิด การอยู่อย่างเงียบๆยังทำให้คุณเลือกชีวิตที่เบาขึ้น คุณจะเลิกเอาชีวิตไปแบกความคาดหวังของคนอื่น เลิกทำในสิ่งที่ไม่ได้รัก แค่กลัวถูกมองไม่ดี คุณจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่ สุขภาพใจ เวลาพัก ความสงบ จะสำคัญกว่าภาพลักษณ์ ในเชิงลึกนี่คือการเปลี่ยนจาก living to please เป็น living with purpose คุณจะเลือกทำในสิ่งที่เติมใจ ไม่ใช่สิ่งที่ดูดีในสายตาคน และเมื่อคุณเลือกถูก ความสุขจะไม่ต้องพยายาม มันจะเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ สุดท้ายแล้วชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีทุกอย่าง แต่คือชีวิตที่ไม่มีสิ่งที่ทำร้ายใจ การอยู่อย่างเงียบๆจึงเป็นของขวัญที่คุณให้กับตัวเอง ของขวัญที่ช่วยให้คุณเลือกคนได้ตรงใจ เลือกเส้นทางได้ตรงกับตัวตน และเลือกความสุขที่ไม่ต้องแลกด้วยความทุกข์ เมื่อถึงจุดนี้คุณจะเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกคนต้องอยู่ในชีวิตเรา และไม่ใช่ทุกอย่างที่ควรเก็บไว้ แค่มีความสุขก็พอแล้ว ไม่ต้องแคร์ใครจริง ๆ ข้อที่ ห้า การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณเลิกเปรียบเทียบและเห็นคุณค่าตัวเองชัดขึ้น ความทุกข์เงียบๆของคนจำนวนมาก ไม่ได้เกิดจากความล้มเหลว แต่เกิดจากการเอาชีวิตตัวเองไปเทียบกับชีวิตของคนอื่น เราเทียบความเร็ว เทียบความสำเร็จ เทียบรูปลักษณ์ เทียบสถานะ แม้กระทั่งความสุข โดยลืมไปว่า แต่ละคนมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มีจังหวะชีวิตไม่เหมือนกัน และมีบาดแผลที่มองไม่เห็นต่างกัน การอยู่อย่างเงียบๆ คือการถอยออกมาจากสนามแข่งขันที่เราไม่ได้สมัครเข้าไป เมื่อคุณไม่ต้องอัปเดตชีวิตให้ใครดูตลอดเวลา ไม่ต้องอธิบายว่าคุณไปถึงไหนแล้ว ไม่ต้องพิสูจน์ว่าคุณเก่งพอหรือยัง ใจคุณจะเริ่มหายใจได้เต็มปอด ในเชิงจิตวิทยา การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง จะทำให้สมองผลิตความรู้สึกขาด แม้ในวันที่เรามีมากพอแล้ว แต่เมื่อคุณอยู่อย่างเงียบๆ คุณจะเริ่มหันกลับมามองเส้นทางของตัวเอง คุณจะถามตัวเองว่า วันนี้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหม วันนี้ใจเราแข็งแรงขึ้นหรือยัง วันนี้ใจเราใจดีกับตัวเองหรือเปล่า นี่คือการเปลี่ยนมาวัดความสำเร็จจากสายตาคนอื่น มาเป็นความรู้สึกของตัวเอง การอยู่อย่างเงียบๆยังช่วยให้คุณมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง ไม่ใช่คุณค่าที่มาจากตำแหน่ง ไม่ใช่คุณค่าที่มาจากคำชม แต่คือคุณค่าที่มาจากความพยายามที่ไม่มีใครเห็น ความอดทนที่ไม่เคยเล่า ความเข้มแข็งที่ผ่านเรื่องยากมาเงียบๆ ในทางจิตวิทยา คนที่เห็นคุณค่าตัวเองจากภายในจะไม่ต้องแข่งขันกับใคร เขาจะเดินในจังหวะของตัวเองอย่างมั่นคง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตของเราไม่ได้ช้ากว่าใคร แค่มาในแบบของเรา และเมื่อคุณเลิกเปรียบเทียบ ความอิจฉา ความน้อยใจ ความรู้สึกไม่พอ จะค่อยๆ จางหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกใหม่ คือความเคารพในตัวเอง คุณจะกล้าพูดว่า นี่แหละ ฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของวันนี้ การอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ได้ทำให้คุณหายไปจากโลก แต่ทำให้คุณกลับมาเป็นตัวเอง เป็นตัวเองโดยไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องเร็วกว่าใคร แค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองก็พอแล้ว เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเองชัด คุณจะไม่ยอมให้ใครลดทอนคุณค่าของคุณอีก และคุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า บางครั้ง ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่อยู่ที่การเลิกเอาตัวเองไปเทียบกับใครก็ไม่รู้ ข้อที่ หก การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณมีเสน่ห์ น่าเคารพ และทรงพลัง โดยไม่ต้องพูดมาก ในโลกที่ทุกคนพยายามอธิบายตัวเอง พยายามแสดงตัวตน พยายามพูดให้คนเข้าใจ พยายามส่งเสียงให้ดังพอจะไม่ถูกลืม กลับกลายเป็นว่า คนที่เงียบที่สุด กลับเป็นคนที่ถูกมองเห็นมากที่สุด การอยู่อย่างเงียบๆไม่ได้ทำให้คุณดูไม่มีตัวตน แต่กลับสร้างแรงดึงดูดทางจิตวิทยาที่คนจำนวนมากอธิบายไม่ได้ ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์มักให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่พยายามเรียกร้อง และรู้สึกเคารพคนที่นิ่งแต่มั่นคง คนที่พูดมาก อธิบายมาก แก้ตัวมาก มักถูกมองว่าไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คนที่เลือกเงียบ เลือกพูดเฉพาะเมื่อจำเป็น เลือกแสดงออกผ่านการกระทำจะถูกมองว่ามีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ นี่คือเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก เมื่อคุณไม่พูดตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณพูด คนจะตั้งใจฟัง เมื่อคุณไม่รีบแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นของคุณจะถูกมองว่ามีคุณค่า นี่คือพลังของความนิ่งในทางจิตวิทยา ความนิ่งสร้าง psychological authority หรืออำนาจทางใจที่ไม่ได้มาจากตำแหน่ง แต่มาจากความมั่นคงภายใน การอยู่อย่างเงียบๆยังทำให้คุณดูเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คนที่ไม่แสดงอารมณ์พร่ำเพรื่อ ไม่ตอบโต้ทันที ไม่หลุดง่ายๆ จะถูกมองว่าน่าเชื่อถือ และความน่าเชื่อถือคือรากฐานของความเคารพ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณไม่เล่นเกมอารมณ์ ยิ่งคุณไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุ คนยิ่งรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่ควบคุมได้ง่าย นี่คือเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ เสน่ห์ของคนที่ผ่านอะไรมาแล้ว และเลือกไม่อธิบาย การอยู่อย่างเงียบๆยังทำให้คุณมีพื้นที่สังเกต คุณจะฟังมากขึ้น เข้าใจคนมากขึ้น และเห็นเจตนามากกว่าคำพูด ในโลกที่เต็มไปด้วยการแสดง คนที่จริงจะโดดเด่นเสมอ สุดท้ายแล้วเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่การพูดเก่ง ไม่ใช่การทำให้คนประทับใจ แต่คือการทำให้คนรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ ปลอดภัยจากการตัดสิน ปลอดภัยจากการถูกกด ปลอดภัยจากเกมอารมณ์ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากคนที่อยู่อย่างเงียบๆ แต่ดูแลใจตัวเองได้ดี เมื่อคุณมีเสน่ห์จากภายใน คุณจะไม่ต้องวิ่งหาการยอมรับ คนที่เหมาะจะเข้ามาเอง คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆหายไป และคุณจะเข้าใจว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่ความนิ่งที่ไม่หวั่นไหวกับใครเลย
ข้อที่ เจ็ด การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณไม่ต้องอธิบายชีวิตตัวเองให้ใครเข้าใจอีกต่อไป หนึ่งในภาระทางใจที่หนักที่สุดของมนุษย์ คือการพยายามทำให้คนอื่นเข้าใจเรา เราอธิบายเหตุผล อธิบายการตัดสินใจ อธิบายความรู้สึก อธิบายทั้งที่บางครั้ง คนฟังไม่ได้อยากเข้าใจตั้งแต่แรก การอยู่อย่างเงียบๆ คือการปลดภาระนี้ออกจากใจ ในเชิงจิตวิทยา ความต้องการให้คนอื่นเข้าใจ มักเกิดจากความกลัวลึกๆว่า ถ้าเขาไม่เข้าใจ เราจะไม่มีค่า แต่ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนจำเป็นต้องเข้าใจคุณ และไม่ใช่ทุกความเข้าใจจะเปลี่ยนทัศนคติของเขาได้ เมื่อคุณอยู่อย่างเงียบๆ คุณจะค่อยๆ ยอมรับความจริงข้อนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า บางคนเข้าใจคุณ แม้คุณไม่พูดอะไร บางคนไม่เข้าใจ แม้คุณอธิบายทั้งชีวิต และนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณหยุดอธิบาย แล้วหันมาลงมือใช้ชีวิตแทน คุณจะปล่อยให้การกระทำเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ในทางจิตวิทยา การอธิบายตัวเองมากเกินไป มักเป็นสัญญาณของความไม่มั่นคงภายใน แต่คนที่มั่นคงจะไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไร เขาเลือกใช้ชีวิตตามคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ตามความเข้าใจของคนอื่น เมื่อคุณเลิกอธิบาย ใจคุณจะโล่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีความกดดัน ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีความรู้สึกว่าต้องทำให้ถูกใจใคร คุณจะเริ่มใช้พลังกับสิ่งที่ควบคุมได้จริง คือการดูแลใจตัวเอง การอยู่อย่างเงียบๆยังช่วยให้คุณเคารพความแตกต่าง คุณจะไม่พยายามเปลี่ยนใคร และไม่พยายามให้ใครเปลี่ยนคุณ เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า แต่ละคนมองโลกผ่านประสบการณ์ของตัวเอง เมื่อคุณไม่อธิบาย คุณก็ไม่เจ็บ เมื่อคุณไม่คาดหวังความเข้าใจ คุณก็ไม่ผิดหวัง นี่คืออิสระทางใจที่คนจำนวนมากใช้ทั้งชีวิตเพื่อค้นหา สุดท้ายแล้ว ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องผ่านการรับรองจากใคร ความสุขของคุณไม่จำเป็นต้องมีพยาน และเมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะใช้ชีวิตได้เบาขึ้นมาก คนที่เข้าใจเราไม่ต้องอธิบาย คนที่ไม่เข้าใจ ต่อให้อธิบายก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
ข้อที่ แปด การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ได้จริง ความสุขของคนจำนวนมากไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกกลบด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวล และการวิ่งตามสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราอยู่กับอดีตมากเกินไป หรือไม่ก็เอาใจไปฝากไว้กับอนาคต จนลืมว่าช่วงเวลาที่เรามีจริงๆ คือตอนนี้ การอยู่อย่างเงียบๆ คือการดึงใจกลับมาที่ปัจจุบัน เมื่อคุณไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องแข่งขัน ใจคุณจะค่อยๆ หยุดวิ่ง ในเชิงจิตวิทยา ความวุ่นวายทางใจ มักเกิดจากการที่จิตไม่อยู่กับปัจจุบัน แต่เมื่อคุณอยู่อย่างเงียบๆ สมองจะเข้าสู่โหมดสงบ และคุณจะเริ่มรับรู้รายละเอียดเล็กๆ รอบตัว เสียงลมหายใจ แสงแดดอ่อนๆ รสชาติของอาหาร ช่วงเวลาที่ใจไม่ต้องรีบไปไหน สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่เราเคยมองข้าม การอยู่อย่างเงียบๆ ยังทำให้คุณช้าลง และเมื่อคุณช้าลง คุณจะรู้สึกมากขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตว่า วันนี้ ใจคุณสบายขึ้น วันนี้คุณยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล วันนี้คุณอยู่กับตัวเองได้โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว นี่คือสัญญาณของความสุขที่แท้จริง ในทางจิตวิทยา ความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่ความสุขที่เราตามหา แต่คือความสุขที่เรารับรู้ได้ เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่ต้องรอให้ชีวิตดีขึ้นก่อนถึงจะมีความสุข คุณจะมีความสุข แม้ชีวิตจะยังไม่สมบูรณ์ การอยู่อย่างเงียบๆยังช่วยให้คุณปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คุณจะไม่พยายามแก้ปัญหาทุกอย่างในทันที ไม่กังวลกับทุกความไม่แน่นอน แต่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ นี่คือทักษะทางใจที่คนจำนวนมากไม่เคยได้ฝึก สุดท้ายแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่คือการต้องการน้อยลง และไม่เอาใจตัวเองไปฝากไว้กับใคร
ถ้าวันนี้คุณเลือกอยู่อย่างเงียบๆ เลือกดูแลใจตัวเอง เลือกความสงบมากกว่าความถูกใจของคนอื่น ก็ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้แพ้ คุณกำลังเติบโต และจำไว้นะครับ ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใจเราสงบ แค่เรามีความสุข แค่นั้นก็พอแล้ว ข้อที่ เก้า การอยู่อย่างเงียบๆทำให้คุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง และไม่ต้องแคร์ใครอีกต่อไป ตลอดชีวิตที่ผ่านมา หลายคนเข้าใจคำว่า รักตัวเองผิดไป เราคิดว่าการรักตัวเองคือการเข้มแข็ง คือการไม่อ่อนแอ คือการทำให้ดูโอเคอยู่ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยา การรักตัวเองไม่ใช่การแข็ง แต่คือการซื่อสัตย์กับใจตัวเอง การอยู่อย่างเงียบๆ คือช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องแสดงบทบาทใด ๆ ไม่ต้องเป็นคนเก่ง ไม่ต้องเป็นคนเข้มแข็ง ไม่ต้องเป็นคนที่ใครคาดหวัง คุณได้เป็นแค่ตัวคุณในแบบที่เป็นจริง และตรงนั้นเอง ความรักตัวเองจะเริ่มงอกงาม ในเชิงจิตวิทยา คนที่ไม่เคยอยู่นิ่งกับตัวเอง จะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และมักใช้การยอมคนอื่น เพื่อแลกกับการถูกรัก แต่เมื่อคุณอยู่อย่างเงียบๆ คุณจะเริ่มฟังความรู้สึกเล็กๆ ในใจ คุณจะรู้ว่า เมื่อไหร่ควรพัก เมื่อไหร่ควรพอ เมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ควรไปต่อ นี่คือการรักตัวเองในรูปแบบที่ลึกที่สุด การอยู่อย่างเงียบๆ ยังทำให้คุณใจดีกับตัวเองมากขึ้น คุณจะเลิกด่าตัวเอง เลิกโทษตัวเอง เลิกเอาความผิดพลาดมาลงโทษใจ คุณจะเริ่มพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว ค่อยๆไปก็ได้ นี่คือเสียงที่คุณรอคอยมาตลอด แต่ไม่มีใครพูดให้นอกจากตัวคุณเอง เมื่อคุณรักตัวเองเป็น คุณจะไม่แคร์ใคร ในความหมายที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไม่สนใจ ไม่ใช่เย็นชา แต่คือไม่เอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้กับคำพูดของใคร คุณจะเลือกฟังเฉพาะเสียงที่สร้าง และปล่อยเสียงที่ทำลายผ่านไป คุณจะไม่ต้องดิ้นรนเพื่อให้ใครยอมรับ เพราะคุณยอมรับตัวเองแล้ว นี่คืออิสรภาพทางใจที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว การอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง ให้แข็งแรงพอที่จะอยู่กับโลกภายนอกได้อย่างสงบ เมื่อคุณรักตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องอธิบายอะไร และไม่ต้องแคร์ใคร ในแบบที่ทำร้ายใจตัวเองอีกต่อไป และคุณจะเข้าใจประโยคนี้อย่างลึกซึ้งที่สุดว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ แค่ใจเราสงบ แค่เรามีความสุข แค่นั้นก็พอแล้ว สุดท้ายนะครับ การอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ใช่การหายไปจากโลก แต่คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเห็นค่า เพราะวันที่เราเข้าใจตัวเอง และเห็นคุณค่าของตัวเองได้ เสียงจากภายนอกจะค่อยๆเบาลงเอง ความสุขไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการต้องการน้อยลง และไม่เอาใจตัวเองไปฝากไว้กับใคร ถ้าวันนี้คุณเลือกอยู่อย่างเงียบๆ เลือกดูแลใจตัวเอง เลือกความสงบมากกว่าความถูกใจของคนอื่น ก็ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้แพ้ คุณกำลังเติบโต และจำไว้นะครับ ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใจเราสงบ แค่เรามีความสุข แค่นั้นก็พอแล้ว และถ้าคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณเบาลง อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองให้ดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป